มูเก็ตติ้ง การตลาดสายมูนี่คือหมายถึงการตลาดที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมที่จริงมันคือการตลาดที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อหรือศาสนาหรือว่าสิ่งที่ไม่มีตัวตนหรือว่าตัวตนที่เหนือกว่าการรับรู้ของเราเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะเป็นเรื่องที่มีการศึกษากันมานานมากนักประสาทวิทยาเนี่ยพยายามที่จะแบบทำงานวิจัยเพื่อที่จะหาให้ได้ว่าเอ๊ะมันมีสมองส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหรือเปล่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเหตุและผลอ้าวแล้วตกลงมันเกี่ยวกับอะไรอะ มีโครงการหนึ่งของอเมริกาศึกษาทหารผ่านศึกเว้ยคือข้อทหารผ่านศึกที่ผ่านศึกเวียดนามมาซึ่งทหารผ่านศึกที่เวียดนามเนี่ยจะโดนยิงเยอะมากแล้วก็จะลูกกระสุนเนี่ยจะไปคาอยู่ในสมองส่วนต่างๆหลายจุดซึ่งมีผลทำให้สมองบางจุดหยุดการทำงานแต่ยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติเขาก็เอากลุ่มพวกนี้มาทำการสแกนสมอง section หนึ่งของงานวิจัยนี้คือเขามาศึกษากลุ่มที่เชื่อในพระเจ้าคือเขาบอกว่ามีกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าที่เขารอดจากเวียดนามมาได้เนี่ยเพราะเขาได้รับสัมผัสจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเข้ามามีพระวจนะกับเขามาคุยกับเขาหลังจากนั้นคือเปลี่ยนนิสัยเป็นคนที่แบบยึดมั่นในพระเจ้าขั้นสุดเขาพบว่าในกลุ่มนี้ครับได้รับการบาดเจ็บที่สมองส่วน ventromedial prefrontal cortex ด้านขวาเหมือนกันทุกคนเลยด้วย ทำให้สมองส่วน ventromedial prefrontal cortex ข้างขวาเนี่ยหยุดการทำงานในเชิงใคร่ครวญ เขาก็เลยสรุปว่าที่จริงสมองส่วน ventromedial prefrontal cortex นี่แหละน่าจะเป็นจุดที่ตอนแรกทำหน้าที่ยับยั้งความเชื่อในเชิงศาสนาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือทำให้ไต่ตองว่ามันก็ไม่ใช่หรอกมั้งอาจจะเป็นเพราะด้วยแบบความบังเอิญหรืออะไรเงี้ยแต่ตรงเนี้ยพอเสียไปแล้วก็เลยทำให้คนคนนั้นนะเชื่อในสัมผัสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมายเราได้แล้วนะหนึ่งคือ ventromedial prefrontal cortex ยังมีงานวิจัยอันอื่นอีก อันนี้ทำในเยอรมันเขาเอาคนน่ะไป say grace ก็คือไปแบบไปอ่านพระวจนะไปอ่านแบบคัมภีร์ไบเบิลอยู่ภายใต้เครื่อง functional MRI แล้วพบว่าเวลาที่อ่านคำอ่านแบบอ่านบทสวดอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ภายใต้เครื่อง functional MRI เนี่ยจากไบเบิลอะไรเนี่ยนะพบว่าสมองส่วน dorsolateral prefrontal cortex ก็ทำงานน้อยลงซึ่ง dorsolateral prefrontal cortex ก็เป็นตัวที่ยับยั้งเหมือนกันไม่ให้เราแบบ กระโดดพุ่งไปสู่การซื้ออันนั้นการซื้ออันนี้การเชื่อนั้นการเชื่อนี้ dorsolateral prefrontal cortex ก็ทำงานร่วมกับ ventromedial prefrontal cortex แสดงว่ามันมีสมอง2ส่วนนะที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อคือ ventromedial prefrontal cortex ข้างขวากับ dorsolateral prefrontal cortex ทั้งสองด้าน ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อที่เราเชื่อ มันจะไปลดการทำงานของ ventromedial prefrontal cortex และ dorsolateral prefrontal cortex ทำให้ในวงจรการซื้อเนี่ยฉันเคยเล่าให้แล้วใช่ไหมว่าวงจรการซื้อมันจะมี ventromedial prefrontal cortex กับ dorsolateral prefrontal cortex มาคอยยับยั้งให้เราไม่ซื้อ แต่พอสองอันนี้ทำงานน้อยลงปุ๊บทำไมคะ เมื่อเราอยากซื้อความอยากซื้อเกิดที่ nucleus accumbens ปุ๊บ เราจะไปซื้อเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว แต่เราหมายถึง สายสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาก็เลยเสนอทฤษฎีว่าที่จริงมีความเป็นไปได้ว่าไอ้สินค้าสายมูเนี่ยมันไม่ได้คือผลที่ได้อะมันไม่ใช่แบบ primary end result คือว่าซื้อสิ่งนี้มาแล้วเราพอใจสิ่งนี้ แต่เราซื้อสิ่งนี้มาเพราะว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นสายสัมพันธ์ระหว่างเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยทำให้การตลาดสายมูอ่ะมันได้ผลด้วยจริงๆ โดยรวมๆแหละก็คือ1มันทำให้เรารู้สึกว่าเรา connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ 2 ก็คือว่าที่จริงเมื่อพูดถึงความเชื่ออะไรก็ตามเนี่ยการทำงานของสมองส่วนที่ใคร่ครวญมันจะลดน้อยลง ดังนั้นก็ได้คำตอบแล้วนะคะว่าทำไมการตลาดสายมู marketing มันถึงได้ผลจังเลย ทีนี้พอรู้แล้วมันได้ผลดียังไง เธอก็ลองเอามาใช้ adapt กับธุรกิจของเธอบ้างก็ได้เพื่อมันจะได้ผลเพื่อมันจะได้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ